คาถานะจังงัง พุทธคุณทำให้อีกฝ่ายชะงัก สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับสำหรับคลิปในวันนี้กระผมได้นำบทพระคาถานะจังงัง ตามคำขอของท่านผู้ชมท่านหนึ่งที่ได้คอมเมนต์แนะนำขอผมเข้ามาครับ ถึงวิธีการใช้งานและบทพระคาถาว่าใช้งานยังไงในด้านไหนบ้าง เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับบทพระคาถานะจังงังแล้ว แต่ละสายแต่ละวิชาจะมีการท่องไม่เหมือนกัน บทพระคาถาก็จะแตกต่างกันออกไปครับ ตามแต่ที่ได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ต่างๆ แต่พุทธคุณส่วนมากก็จะไม่แตกต่างกันมากนะครับ ส่วนพระคาถานะจังงังที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้ ต้องจุดธูป9ดอกขณะท่องพระคาถา แล้วเสกเป่าใส่เครื่องแป้งหอมนำมาผัดหน้าทาตัว เพื่อให้เป็นมงคล เพื่อให้ดลบันดาลด้านเสน่ห์เมตตา ให้คนรักคนหลง ให้คนนิยมชมชอบในยามแรกเห็น หรือจะใช้คาถานะจังงัง เสกใส่น้ำใส่ขนมหวาน ให้คนที่หมายปองดื่มกินก็ดีนัก หรือจะใช้ก่อนออกเจรจาค้าขาย เข้าหาผู้ใหญ่ อึดใจให้ว่าคาถานี้เป่าที่ฝ่ามือ แล้วตบที่หน้าผาก เป็นจังงังเมตตามหาเสน่ห์แก่คนทั้งหลายที่ได้พบเห็นแล บทคาถานะจังงัง ให้ว่าดังนี้ครับ ณหลงณไหล ณจับจิต ณจับใจ พิสมัยในมหานะ ระจุติ ปฏิสนธิบังเกิดเป็นนะ อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ติวัตตโพ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ หากท่านผู้ชมท่านไหน มีสมุดปากกา หรือโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถบันทึกไว้ใช้งานกันได้ครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้กระผมก็ต้องขอลากับท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ หากกระผมพูดผิดพลาดประการใดไป ขาดตกบกพร่องตรงไหน ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาหน้าที่นี้ด้วยครับ ก่อนปิดคลิปนี้ไป ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนี้ต่อไป สำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ